บอกเขาว่าหยุดพูดซะ หรือเงียบๆซะหนูรู้ได้หมู่สูต้องบอก Stop your mouth ออกเสียงแบบนี้บ่สะใจต้อง Stop your mouth แม่นบ่ก็ stop แปลว่าหยุด mouth แปลว่าปากหุบปากก็ stop your mouth ไงผิดตรงไหน ก่อนอื่นออกเสียงปากให้ถูกก่อนสู mouth mouth เอาปลายลิ้นออกมาเด้อ mouth แล้วก็เอาเข้าไปคืนบ่แม่น mouth ค้างไว้บ่ได้เด้ mouth เจ้าของภาษาเขาใช้อีกแบบสุภาพแน่ก็ be quiet be quiet เงียบซะ ไม่ต้องพูดหรอก ใส่ please เข้าไปนำแน่ให้รู้สึกว่าขอละเงียบเหอะ Please be quiet. Please be quiet. Stop talking ก็ได้นะคะ หยุดพูด Stop talking หยุดพูดได้ละ อีกอันนึงที่กิ๊กนี่อุ๊ยเพื่อนชายนี่ เขาพูดกับหนูบ่อยอีหลี Put a sock in it อันนี้สำเนียงเขาเลยเด้เอาชัดๆนี่ Put a sock in it. Put a sock in it แปลตรงๆนี่ก็เอาถุงเท้าใส่ปาก แล้วก็หยุดพูด เดี๋ยวคิดหลายนี่ก็จะเอาถุงเท้าใส่อีหลีบ่ได้เด้สุมันแปลว่าหยุดพูดเลิกพูดได้แล้ว คือหนูนี่ก็ไปอยู่ลิเวอร์พูลมาแล้วสำเนียงเขานี่แรงอีหลี อยากฟังบ่ Put a sock in it ฟังครั้งแรก เอียงว้าวเอียง แต่ละเมืองของประเทศอังกฤษก็จะมีสำเนียงของเขา ซึ่งลิเวอร์พูลนี่ฟังยากอีหลีหมู่สูต้องเลือกอันที่สุภาพขึ้นมาแน่เด้อ Be quiet. Be quiet หลายคนสิแบบบ่คริสบ่ชอบสุภาพ Shut up ได้ไหม ได้สูแต่มันก็เหมือนกับหุบปาก Hey, shut up เว้ากับหมู่ได้ คนสนิทได้สูลองจินตนาการภาพดูสิบอกแม่ว่า Mom, shut up แม่หุบปากไป มันก็บ่ได้สูนี่แหละพอบอกว่าอย่าไปใช้ มันบ่สุภาพหมู่สูจำแม่นอีหลีเด้อย่าให้รู้เด้ว่าใช่ หรือหลุดพูดไปแล้วบอกว่าคนอื่นสอนเด้อบ่แม่นหนูเข้าใจ